ล้อมวงเข้ามา อสูรป่ามาเล่าหลอน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่มีอุปการะคุณทุกท่าน ทั้งเก่าและใหม่ ทั้งท่านที่ให้ความกรุณา ติดตามช่องเล่าหลอนช่องน้อยๆช่องนี้แล้ว และทั้งท่านที่ยังไม่ได้ให้ความกรุณาติดตามนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดี เนื่องในวาระดิถี ประเพณีสงกรานต์ หรือว่า ประเพณีปีใหม่ไทยของเรา ในปี 2565 นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ฟังที่มีอุปการะคุณทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ทั้งในชีวิตครอบครัว และในหน้าที่การงานนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางไปไหน ใกล้หรือไกล ก็ขอให้มีความสุขความปลอดภัย ตลอดการเดินทางนะครับ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงดลบันดาลให้ผู้ฟัง ช่องอสูรป่ามาเล่าหลอนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในทุกๆด้าน ตลอดปีและตลอดไปนะครับ อ้อ แล้วก็ได้โปรดดูแลตัวท่านเอง และคนในครอบครัวให้ห่างไกล ปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันด้วยนะครับ ไปไหนใกล้หรือไกล ก็อย่าได้ลืมแมส และเจลแอลกอฮอล์เป็นอันขาดนะครับ ด้วยความห่วงใยครับผม แล้วพบกับเรื่องใหม่ๆ ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ ด้วยรักจากใจ อสูรป่ามาเล่าหลอน สวัสดี และขอบคุณมากครับ